เฮ้ยแล้วระเหียใจ
จ้า
นี่มึงเป็น อะไร กันนี่
โอ้ย เมียไม่ไหวแล้วเนี่ยเมียเจ็บท้องจ้ะพี่จ๋า โอ้ อะไรเราก็ร้องเจ็บท้อง
น้องแป้งน้องแป้ง
จ๋า
ไอ้ที่ร้องน่ะเมื่อกี้ลองร้องแบบเมื่อกี้ใหม่สิ เออถามจริงๆเถอะ
จ๋า
ไอ้ร้องเนี่ยเจ็บหรือเสียว
เจ็บสิ แหม ร้องแบบแม่หนูไง
เดี๋ยวให้เมธีนึกร้องแป๊บหนึ่งนะ
มองเห็น เมีย
นึกไม่ออกนะนะอันนี้ก็เขินแล้วก็นึกไม่ออกไม่รู้ว่าจะร้องก่อนอะไรดี สู้เขานะ
มองเห็นเมีย แล้วระเหียใจ เฮ้ยเองเป็นอะไร บอกพี่ เมื่อวานเองยัง เฮ้ยอยู่ดีๆ
พี่
แม่อีตอนวันนี้ มึงเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะพี่จ๋า วันนี้ ฉันเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บมากเลยพี่ สงสัยอะลูกในท้องของเราอะ มันใกล้จะออกแล้วมั้งพี่
อีตอนคืนนั้น เจ็บยิ่งกว่านี้
มันเจ็บยังไงเหรอ
มึงยังเงียบที่ไม่ร้องสักคำ
โอ้
พอมาวันนี้มึงร้องควรครำมึงเที่ยวบอกสักคำให้รู้ทวนที
โอ้ เจ็บท้องเหลือเกินพี่
เมียเจ็บท้องร้องโวยวาย ว่าใครก็ได้
ทำฟันปลอมให้ที ช่วงนี้ช่วงสมทบทุนใส่ฟันปลอมให้หมอเมธีนะ
แม่แม่มาแม่มาเลย
เจ็บท้องเหลือเกินพี่จ๋า ให้ก็ได้ช่วยฉันสักหน่อยได้ไหมอะ แมวเล่
แม่ปวดท้อง ร้องครวญคราง
นึกว่าร้องจนตัวเก่งจนลมเบ่งไม่มี
เดี๋ยวใครสงสัยมันหมอโอเล่มั่ง นั่นน่ะแม่หนูใช่ไหมนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
เออ
สอตะเถียนขอสาวบางโพให้แม่หนูเจ็บท้องหน่อยเร็ว แม่หนูเจ็บท้ องสาวบางโพหน่อยแล้ว
ค่อยๆเต้นเดี๋ยวลูกไหล
แม่หนูเจ็บท้องต้องร้องอย่างนี้ คิดถึงพี่ถ้อยที่ซอยยิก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 คิดถึงพ่อเกที่ซอยยิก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 คิดถึงพี่ในที่อยู่ทางบ้าน ใช่ไหมแม่
เดี๋ยว เดี๋ยวบิ๊ก แม่หนูแม่หนูนักแสดงนะนะ
อ๋อไม่หนูร้องให้แม่หนูที่เป็นแม่ของนาคนี่แหละ
จะบอกว่าเต้นยังไม่สะใจเท่าตัวจริง
จริงปะ
อยากเห็นตัวจริงเต้นไหม
อยาก
แม่หนู
แม่หนู
วันนี้งานลูกเราเราต้องเต็มที่ มันไม่ผิด นี่อันนี้แค่ตัวปลอม
กลมผมยาวตั้งตาโอ้โหสาวบางโพนี่โก้จริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์แก้เงินวางขับช้ำใครดูได้สวยไปทุกสี รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ วางสะโพกอกแม่เอ๋ยไม่นานเลยมาลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่โก้จริงๆสาวบางโพนี่โก้จริงๆสาวบางโพนี่โก้จริงๆ คิดถึงพี่ต่อยที่ซอยยิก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 คิดถึงพี่นี่ที่อยู่ทางบ้านบนพี่ชายนั้นไปรวมกันหลบนัดกันและสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานที่บ้านฉันเลยไปโกขับมาเป็นสาวบางโพโอ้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 มันโก้จริงๆ วางสะโพกอกแม่เอ๋ยไม่นานเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่ก็จริงๆสาวบางโพนี่ก็จริงๆสาวบางโพนี่ก็จริงๆสาวบางโพ ก็จริงๆสาวโคกพระนี่มันสวยจริงๆ
เฮ้ย ลง
อาการมันเป็นยังไง
อาการมันบอกไม่ถูก
เอาจริงเจ้าเงินรับรอง
เหมือนมี ฟ้าผ่า ลงมา กลา งบาน เน่
เวลาร้องกรุณาลืมตาด้วย
ช่วงนี้หมอเป็นหวัด สวนพึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเมธีฮะเมธีเมธีใจเย็นฮะ ผมเห็นเวลาหมอเมธีร้องเนี่ยแม่เขามองด้วยสายตาแบบ
อาฆาตใช่ไหม
เขารักหรือเขาสมเพชหรือว่ายังไงฮะเขาเขารักหมอเมธีนะฮะ
ไปแล้ว เออเออเออกราบสวยๆในงาน นี่เมธีหมอเมธีเดี๋ยวจะจะทำอะไรดูด้วยว่าแม่เขานั่งไขว่ห้างอยู่นะ ถ้าแม่เขาเอาขาลงอาจจะตวัดมาถึงหน้าได้ อย่างนั้น เออเอาซะได้แล้วก็เอาได้ซะด้วย ฮะ โอ้นึกถึงเมื่อก่อนเนาะแม่เนาะ เรามาเต็มแก้วและน้ำหวานตามมาเหรอ กราบขอบคุณคุณแม่เพชรนะครับ นะสู้สู้ลูกสู้
เหมือนมีฟ้าผ่า ลง มากลางบาน อกแม่หวั่นไหว ใจแม่สถานสุดทรมานลูกจ๋า แม่เจ็บ แม่ปวด แม่ ลวดแม่ร้าว แม่ร้องเสียง กระเซ้า ให้รุมเราเรียกผัวจ้า พี่เก๋จ้า
จ้า ว่ายังไงแล้วว่ายังไงหนูหนูว่ายังไงลูก หนูเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
นนแม่หนูหลับไปแล้วนะ
พี่เก๋จ้า
เออ
ช่วยมา นุ่นรังนุ่น
อาปากสิอาปาก อาปาก
ทะลึ่งอะ พี่เกจ้า ช่วยมานุนรังไทยน้องเจ็บเจียนตายครั้งนี้ ว่าใครก็ได้ มาช่วยแม่
จ้า
ว่าใครก็ได้ มาช่วยแม่ช่วยตามโมตำเย โอ้
แสดงว่าเจ็บมาก
ใจ จะขาดแล้วเอ ย ว่าใครก็ได้มาช่วยแม่เฮ้ยตามโมตามเย ให้แม่ที่ เชิด
แม่หนูเจ็บท้อง ร้องครวญคราง หาคนละหนุนหลัง หนุนไหล คงปวดเจ็บ นี่แทบจะขาดใจ จะทำชะไหน กันนี่ ไม่มัวประมาจะมุ่งหน้าหาโม แต่ก็ยังโทเลือทนละ อีหลักอีเหลือ ยืนเหงื่อหล่นละถึงคราวขัดสนละมองสี ป้าต้อยอยู่ไหน มาช่วยสักหน่อยคุณป้าต้อยอยู่ไหนละมาช่วยสักหน่อยควักสักสองสามร้อยค่ารถ ป้าต้อยจ๋า ยัง บรรเลงไปเรื่อยๆป้าต้อยจ๋าอยู่ไหน ช่วยควักค่ารถหน่อยเลี้ยวแม่หนูปวดท้องพ่อเก๋โดด